เล่นมาชาติหนึ่งเราก็ไม่ได้คิดอะไรเนาะคือเข้าใจทุกคนเลยนะครับว่าบางท่านสมัคร TikTok เพิ่งสมัครอันนี้ก็ไม่เท่าไหร่แต่พวกเราเนี่ยสมัครมาไว้นานละก็เล่นเรื่อยเปื่อยไปเนาะเออแบบเวลาที่เราไม่ได้ไปจริงจังกับมันเล่นเรื่อยเปื่อยเมื่อก่อนทำกับข้าวใช่ไหมเมื่อก่อนทำกับข้าวอะไรอีกวะ กินอาหารต่อยมวย นะครับไปคาเฟ่ไปเที่ยวบ้างนะครับก็ มีอยู่แค่นี้เองนะครับมันก็แบบไม่ได้คิดอะไรเนาะมันก็ไม่ได้โตเท่าไหร่สวัสดีครับแต่เวลาที่โฟกัสเห็นไหมก็โตได้เห็นไหมแป๊บเดียวก็โตได้นะครับมันไม่ได้ใช้เวลานานเท่าไหร่นักในการโตใน TikTok นะครับเพียงแต่ว่าเราเก็บกลุ่มคนที่ใช่นะครับอ่ะเรามาเข้าใจกันต่อถ้าเราจะเล่นนะครับเกมกับ TikTok เนี่ยไอ้วิดีโอสิบห้าวิมันทำอะไรได้บ้างเหมาะกับคลิปแบบไหนนะครับเราจะได้ไปทำคลิปถูกสิบห้าวินาทีเนี่ยคือ TikTok เนี่ยมันเริ่มที่สิบห้าวินาทีเนาะอันนี้เอาตามหมวดหมู่ที่เป็นแต่คุณจะอัดน้อยกว่านั้นก็ได้แล้วแต่นะครับ สิบห้าวินาทีเหมาะกับคลิปที่สะดุดตา สะดุดหูเช่นคุณเคยเป็นไหมครับอยู่ๆฟังเพลงเศร้าอยู่ๆฟังเพลงที่มันดังๆสิบห้าวิก็สามารถที่จะดึงใจผู้บริโภคได้ละ ได้เลยนะครับผมแอบดูคลิปพี่ศึกษาแบบเงียบๆ <laughs> ไม่ต้องศึกษาแบบเงียบๆเลยไหนดูสิไหน เออไม่ต้องแบบศึกษาแบบเงียบๆนะครับติดตามเพจทำขายอะไรอยู่ครับขายอะไรอยู่อ่าเพจบอลเพจบอลแกนลอนนะครับอ่าติดตามแบบเงียบๆแม่วันนี้เลยวันนี้เลยแบบปรากฏตัวใช่ไหมปกติแอบเรียนแบบเงียบๆใช่ไหม <laughs> เออทำอะไรอยู่ทำเพจเกี่ยวกับอะไรครับเห็นเขียนว่าบอลอ่าทำเพจเกี่ยวกับอะไรเอ่ยนะคะหมายถึงว่าติดตามแบบเงียบๆวันนี้ปรากฏตัวใช่ไหมเออเก่งมากเก่งมากนะครับก็สามารถนำทุกเทคนิคไปใช้ได้นะครับเพราะฉะนั้นคลิปที่มันสะดุดตาคืออะไรครับเช่นอาหารที่มันดูน่ากิน สถานที่เที่ยวที่มันดูแบบ สวยๆอ่ะยกตัวอย่างเช่นคุณไปถ่ายอ่ะสมมติว่าคุณอยากถ่ายน้ำทะเลสวัสดีครับพี่ติ๊กกี้คุณก็ไปถ่ายน้ำทะเลแบบคุณเคยเห็นไหมของคลิปต่างประเทศอ่ะเขาจะเอามือถือไปไปวางตรงพื้นแต่คุณก็อาจจะมีที่รองหน่อยเนาะแล้วน้ำทะเลมันสาดมานะครับสวัสดีครับพี่ลุงน้ำทะเลมันสาดมาพอเวลาน้ำทะเลสาดมาเนี่ย มันก็จะดูเป็นคลื่นแล้วมันจะดูเป็นฟองมันสวยคุณก็สร้างแบบมิติของการทำคลิปแทนที่เราจะไปถ่ายแค่ถ่ายบรรยากาศทะเลธรรมดาเปลี่ยนใหม่เอามาวางที่พื้นแล้วก็เวลาที่คลื่นมันพัดเข้ามาที่ฝั่งมันเห็นเป็นฟองน้ำเห็นไหมมันเห็นเป็นแบบแบบฟองน้ำเป็นนักร้องแล้วก็มาอัพเพลงโอ้โหสุดยอดมากเลยไลฟ์ทุกวันคนก็มาตามสุดยอดขอให้ปังๆนะเออแต่ก่อนแบบก็เคยคือถ้าเกิดว่าเสียงแบบมีเสน่ห์เหมือนตัวเองเนี่ยอาจจะร้องเพลงเหมือนกันนะแต่ว่าไม่ร้อง <laughs> ก็ได้แค่นี้แหละอ่ะแบบถนัดสอนก็สอนไปดีกว่าเนาะเออจริงๆก็เคยคิดอยากร้องเพลง นะแต่ว่าแบบเสียงมันแหบนะมันอาจจะเอื้อนสูงต่ำไม่ได้นะครับก็ร้องเผื่อด้วยแล้วกันนะครับ อ่าถูกต้องถ้าเราทำคลิปเนี่ยเราอาจจะทำแบบสิบห้าวินาทีเนี่ยเราจะหยุดคนดูได้อย่างไรอาจจะใช้มิติของการถ่ายวิดีโออ่าถ่ายต่ำถ่ายสูงหรือถ่ายให้มันเห็นแบบมุมที่คนอาจจะไม่เห็นและเวลาที่มันสะดุดตาสิบห้าวิก็สามารถสร้าง follow เยอะได้อันนี้อันแรกนะครับหรือเป็นเพลงเพลงที่มันแบบฮิตฮิต ยกตัวอย่างน้องแก้วสังกะสีเนี่ยดังจากอะไรครับจากเพลงของเวียดนามสวัสดีครับอ่า จากเพลงของเวียดนามถูกไหมครับแล้วคราวนี้เพลงของเวียดนามเนี่ยใช้เวลาเพียงแค่ไม่กี่วินาทีเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเวลาใช้เพลงไม่กี่วินาทีถูกไหมครับก็สามารถทำให้ดังได้แต่คุณต้องใช้เพลงให้ถูกไงหรือบางทีเนี่ยบางคนมีอกหักอะ ใครเคยเจอคลิปอกหักครับคลิปที่เป็นเพลงอกหักอะอยู่ใน TikTok เนี่ยประมาณสักสิบวินาทีอะมีไหมมีไหมใครเคยเจอพิมพ์ไหมพิมพ์เคยให้หน่อยครับ เนี่ยสิบห้าวินาทีคุณก็สามารถสร้าง follow หลักหมื่นหลักแสนได้เออนะครับขอบคุณครับใช่ไหมใช่ไหมเจอบ่อยบางคนบอกอ่ะฉันอกหักอยู่หรือเปล่าเงี้ยอ่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เองนะครับอยากจะบอกคุณว่า ไอ้ตัวเนี้ยมันอยู่ที่คุณเลือก เครื่องมือมาใช้กับคลิปเพราะฉะนั้นถ้าเป็นคลิปสิบห้านาทีแนะนำนะครับสะดุดตาคือภาพแม่งต้องเจ๋ง เออไม่จะไม่เกี่ยวกับกล้องใหญ่เลย นะครับเกี่ยวกับกล้องมือถือคุณอ่ะมันหามุมถ่ายมากกว่าอย่าไปอย่าไปซีเรียสว่าใช้กล้องใหญ่พี่เชื่อไหมครับเพื่อนโอป้าเนี่ย เป็นยูทูบเบอร์ ใช้อุปกรณ์นี้แม่งหลักแสนเอาจริงๆนะโอป้าใช้มือถือเครื่องเดียวกับขาตั้งที่แบบว่าอันละห้าร้อยแค่นั้นแหละครับ <laughs> อ่างบแค่นี้เองครับของเขางบแสนหนึ่ง แต่เราอะสร้างรายได้สูงกว่าเขาอีก ใน YouTube เห็นไหมเห็นไหมเพราะอะไรครับมันไม่เกี่ยวครับคุณแค่หามิติในการถ่ายรูปถ่ายคลิปจงมั่นใจนะครับจงมั่นใจเออพิมพ์เลยครับว่าฉันมั่นใจจงจำไว้เลยว่าไม่ได้หมายความว่าคนที่มีทุน หรือมีอุปกรณ์ดีกับคุณเขาจะปังกับคุณ ไม่เกี่ยวครับหรือคนที่เขาแบบโอ้โหใช้กล้องแบบหน้าชัดหลังเบลอมึงจะดังกับกูไม่ครับ TikTok แม่งชอบความ real จำไว้เลยนี่แจกสูตรฟรีเช้าวันนี้เด็ดมาก ไม่มีอัดนะครับมีแต่เป็น special live ไม่มีตัดไปคลิปสั้นด้วยบางครั้งเนี่ยหลายครั้งคุณจะเจอตัดคลิปสั้นไม่มีนะครับช่วยกันแชร์ออกไปนะให้เพื่อนได้ฟังด้วยนะครับถ้าเตอ่าถ้าเป็นไลฟ์สดที่ TikTok จะไม่มีอัดนะครับถ้าเป็นไลฟ์สดที่เพจมีอัดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ กังวลเนี่ยไอ้ความกังวลเรื่องต้นทุนน่ะ ไม่ต้องกังวลเลยคุณมีมือถือเครื่องอะไรเอาออกมาใช้นะครับมือถือคุณแม่งทำเงินแสนเงินล้านได้ โอป้าเนี่ยตั้งแต่สร้างตัวตนมาเนี่ยไม่ได้ใช้กล้องใหญ่เลยแม้แต่อันเดียวเอาจริงนะพี่ ไอ้กล้องที่ไลฟ์สดเนี่ยในใน Facebook เนี่ยก็ใช้กล้องเว็บแคมเห็นไหมบ้านเมืองก็ใช้แคนนอนนะทำไมใช้เว็บแคมแล้วมีเงินล้านก่อนมันด้วยเออไม่เห็นเป็นไรเลย อย่าไปซีเรียสเลยใช่ครับเริ่มเข้าใจถึงแนวทางแล้วดีมากเลยใช่ใช่เหมือนกับพอเราเริ่มมีเงินทุนก็ค่อยลงทุนเพิ่มเรื่องอุปกรณ์เอาอ่าอย่างเช่นชื่อบอลใช่ไหมครับชื่อบอลใช่ไหมอย่างเช่นพอเราที่ เรามีทุนน่ะเราค่อยอัปเกรดแสง เสียงอย่างเช่นโอป้าเนี่ยพอเริ่มมีทุนก็อัปเกรดเป็นไมค์อ่าเป็นแสงไฟ soft light ได้ไหมไฟโทนัสได้หรือเปล่าหรือถ้าแบบอยากแบบสว่างไปถึงหน้าปากซอยก็ไฟ แอล อี ดี หกร้อยบาทนะคะ ห้าถึงหกร้อยบาทไฟ แอล อี ดี เป็นยังไงโอป้าไฟที่เขาติดอยู่ในงานแต่งอะพี่เห็นไหม <laughs> สว่างกับไฟโดนัทดิพี่เอ้ยนะครับสว่างไปถึงหน้าซอยเลยใครเคยเห็นไฟงานแต่งพิมพ์เคยครับสวัสดีครับพี่ณชาใครเคยเห็นไฟงานแต่งโอ้โหสว่างมาถึงราวบันไดเลยนั่นแหละครับไฟ แอล อี ดี ส่วนใหญ่ยูทูบเบอร์จะใช้ไฟ แอล อี ดี มันมาสว่างดีไม่เปลืองด้วย คือไฟ แอล อี ดี ตัวหนึ่งไม่ต้องซื้อไฟ soft light ก็ได้แต่ถ้าคุณซื้อไฟโดนัทเนื่องจากมันเป็นวงแหวนมันเล็กๆนะครับคุณก็สามารถที่จะซื้อไฟ soft light เพิ่มค่อยๆซื้ออุปกรณ์เพิ่มยกตัวอย่างละกันอย่างของคุณบอลเนี่ยไม่แน่ใจอย่างอย่างคุณบอลเนี่ยอนาคตก็ค่อยซื้อพวกนี้เพิ่มก็ได้ เนี่ยครับ นี่อย่างของคุณบอลเนี่ยใช้โคมไฟอ่านหนังสือได้เปล่าได้ครับตอนที่โอป้าสร้างตัวตนใหม่ๆก็ใช้ใช้โคมไฟนั่นแหละแล้วก็เอากระดาษ เอ สี่ ติดเพื่อไม่ให้แสงมันมันกระทบตาหรือแสบตาเกินไปทำให้แสงมันนุ่มอย่างคุณบอลเนี่ยไม่แน่ใจว่ามีตัวนี้ไหมเนี่ยก็ใช้ตัวนี้ร้องเพลงเสียงน่าจะแบบเพราะเลยเพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นนักร้องใช่ไหมเสียงต้องดีอยู่แล้วล่ะเสียงคุณมีเสน่ห์เสียงคุณหากินได้ใช่ป่ะนี่เสียงคุณบอลนะครับก็ใส่ไมค์อย่างอันนี้ก็ไม่ได้แพงมากนะครับบางคนเนี่ยเขาใช้อันละห้าหกพันเสียใจดิฉันใช้แปดร้อยเก้าสิบ <laughs> เออผมก็เพิ่งเริ่มใช้ไมค์ โอ้ซื้อ sound card ฝากแนะนำพี่ๆที่ชอบร้องเพลงด้วยนะไปตามได้เลยไปตามคุณบอลได้เลยนะครับคุณบอลเขาร้องเพลงจริงๆโอป้าชอบมากเลยนะ อย่างเมื่อก่อนเนี่ยก็ อย่างของเรามันจะเป็นกลุ่มทอมดี้ใช่ไหมก็จะมีปีโป้เนี่ยร้องเพลงเพราะผู้ชายร้องเพลงเพราะก็มีจริงๆเนี่ยโอป้าเนี่ยชอบตามคนร้องเพลงใน TikTok ชอบตามสัตว์เลี้ยงชอบตามคนทำอาหารชอบแบบที่เที่ยวอ่ะเออชอบแบบเนี้ยคือคนแต่ละคนก็จะมีความชอบแตกต่างกันไปนะครับเนี่ยก็ถ้าใครชอบไมค์แบบนี้ก็ได้นะครับเนี่ยอันนี้มันจะช่วยแบบตัดเสียงรบกวนภายนอกอันนี้แปดร้อยเก้าสิบเอง นะจะซื้อกับครูจอยนะจอยสอนสร้างสื่อโซเชียลก็ได้หรือว่าจะแบบใน Lazada ก็มีหมดนะครับ อีกอันนึงก็แนะนำนะคุณบอลสมมติว่าเราไปดีดกีตาร์ไปร้องเพลงนอกสถานที่ อันเนี้ยประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ แต่ว่ามันเอาไว้เสียบกับมือถือนะครับแล้วก็มันตัดเสียงลม ตัดเสียงพัดลมตัดเสียงทุกอย่างออกเลยนะครับก็อันนี้โอป้าซื้อกับครูจอยนะครับมันก็เสียงชัดดีนะลองทำพอดแคสต์ละอันนี้ถือว่าใช้ได้เลยถ้าเกิดว่าคุณบอลแบบไปแบบไปดีดกีตาร์ร้องเพลงนอกสถานที่อันนี้ก็แนะนำ แต่อย่างตอนนี้ที่โอป้าอยู่นะก็ อันนี้นะครับเป็นเป็นเสียงที่ออกข้างนอกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยย้ำนิดนึงครับ TikTok หรือ YouTube หรือ Facebook ไอ จี ก็แล้วแต่สิ่งที่คุณต้องให้ความสำคัญนะครับคือเสียงครับ สวัสดีครับพี่ถานะครับอ่าเสียงนะครับเหมาะมากนะครับที่คุณจะต้องซื้อใหม่นะครับแต่ถ้าใครคิดว่าเสียงดังก็พูดได้แต่โอป้าแนะนำอย่างนี้ครับถ้าเกิดสิ่งแรกที่คุณจะต้องลงทุนจริงในการสร้างตัวตนใน TikTok แนะนำไมโครโฟนครับไม่จำเป็นต้องเป็นไมค์เหมือนโอป้าก็ได้โอป้าเป็นโค้ชเป็นเทรนเนอร์นะครับโอป้าก็ใช้ไอ้ตัวเนี้ยในสัมมนาได้เลยวันนี้เพิ่งจะกล้าเม้นคุยกันโอ้โหแสดงว่าอายมานานใช่ไหมยินดีที่ได้รู้จักนะคะโอเคนะครับไม่เป็นไรโหมาเปิดตัวเลยเนี่ยมีคนติดตามเยอะเลยคุณบอลคนนี้ไปติดตามคุณบอลได้นะครับเราชอบศิลปินเรารู้สึกว่า พวกนี้เขามีมีเสน่ห์มากเลยคนร้องเพลงมีเสน่ห์ชอบชอบนะครับชอบฟังคือติดตามเยอะมากเลยนะครับคนที่ร้องเพลงใน TikTok เสียงดีอ่ะ <laughs> เออ อย่างโอป้าจะแบบร้องเพลงเนี่ยเสียงสูงไม่ได้เลย เสียงแหบนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไมโครโฟนสำคัญมากนะครับ จะใช้เป็นไมค์โบย่าก็ได้ สวัสดีครับพี่วาสนา แต่อย่างโอป้าเป็นเป็นโค้ชนะครับ เวลาที่เราไปจัดสัมมนาสดเนี่ย เราก็จะใช้ไมค์แบบนี้อยู่แล้วนะครับ สวัสดีครับพี่ปอและทุกท่านนะครับ พี่มิ้นด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างโอป้าใช้เป็นเสียงออกข้างนอกนะ พี่ก็จะได้ยินเสียงแอคโคมากเลย สวัสดีครับพี่เกต ไมค์สำคัญ ไมค์แล้วเวลาซื้อไมค์ใน Lazada Shopee ให้ดูด้วยนะครับว่ามัน for Android หรือ for iOS ถ้าคุณซื้อไมค์แล้วไม่ดูว่ามัน I iOS หรือเปล่า แล้วมันใช้ได้แต่ Android อันนี้เราอาจจะเสียเงินฟรีนะ อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ย สวัสดีครับพี่มิ้นและทุกท่านนะครับ อ่า อะไรนะ โค้ชเสียงแหบเสน่ห์ใช่เอ้ย ของโอปมาห้าร้อยเก้าสิบเองพี่เกตเนี่ย อันนี้ห้าร้อยเก้าสิบซื้อที่ Lazada นะครับ อันนี้ห้าร้อยเก้าสิบชุดละเก้าร้อยเก้าสิบแพงไป อุ้ยเก้าร้อยเก้าสิบราคาสูงไปนะครับ แม่ของโอป้าห้าร้อยเก้าสิบก็ไปซื้อได้เขาเขียนว่าไมเอ่อไมไมคาดหู คือถ้าพี่สวัสดีครับอ่าพี่หมอ โอ้โหโอ้พี่หมอ อันนี้พี่หมอตั้งโปรไฟล์ใหม่ใช่เออวันนี้เพิ่งปล่อยเพลงใหม่ไปลองฟังดูได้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 นะครับ น่ารักมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เซ็นทรัลขอนแก่นโอ้โหขายกี่ราคาแล้วถ้างั้นเนี่ย นะครับ จริงๆ ถ้าเราซื้อที่ Lazada Shopee ประมาณห้าร้อยเก้าสิบนะครับ อ่าลองไปฟังเพลงคุณบอลได้นะครับ ทุกคน คราวนี้เนี่ยเสียงเนี่ยสำคัญมากนะครับ สวัสดีครับพี่พัฒเสียงสำคัญมากนะครับ ในช่องของการทำคลิปวิดีโอ ไม่ว่าจะ TikTok หรือจากที่ไหนนะครับวันนี้ คุณทำ YouTube คุณทำ TikTok คุณทำ Facebook เสียงเป็นตัวสำคัญ ถ้าวันนี้เอาแบบ original คือไมโบย่าแนะนำยี่ห้อโบย่านี่กูเป็นเซลล์ขายหรือเปล่าไม่ได้ไปไม่ได้มีส่วนได้เสียเสียกับเขาเลยนะครับ คือเป็นไมโบย่า เป็นไมโบย่าจะดีกว่านะครับ ส่วนใหญ่ประมาณสองสามร้อยอย่าไปซื้อละห้าสิบนะ มันหลอกนะครับ มันหลอกดาวนะครับ ก็ประมาณสองสามร้อยจะดีกว่านะครับ จากนั้นเนี่ยอันต่อมาค่อยๆเพิ่มแสงไฟ แสงไฟถ้าไม่มีโอป้าใช้โคมไฟตอนแรกนะครับ ใช้โคมไฟแล้วก็เอากระดาษ เอ สี่ มาติด เพื่อให้แสงมัน soft แต่ถ้าเริ่มมีทุนหน่อยแต่ตอนนี้โอป้าเห็นนะ พี่ลองไปซื้อตามตึกคอมหรือตึกคอมจะมีตัวเลือกเยอะนะหรือซื้อซื้อตาม Lazada Shopee ก็ได้ เดี๋ยวนี้มันมีไฟโดนัทที่ประมาณร้อยกว่าบาทก็ใช้ได้แล้ว สวัสดีครับพี่ออยลี่ เดี๋ยวนี้นะมันมีไฟโดนัทที่ราคาร้อยกว่าบาทก็คุณก็สามารถเป็นเจ้าของได้แล้วครับ คือเมื่อก่อนถ้าเราจะซื้อไฟโดนัทเนาะโอ้โห คือเมื่อปีที่แล้วอะปีสองปีที่แล้วที่โอป้าจะซื้อนะโอ้โหแปดร้อยเก้าร้อยพันห้านะเมื่อก่อนนะ แต่เดี๋ยวนี้นะสองร้อยหกสิบ สองร้อยห้าสิบร้อยเก้าเก้ายังมีเลยแต่ว่ามันแค่แบบอันเล็กหน่อยนะ ยกตัวอย่างโอ้ไฟเราก็อยู่ข้างล่างเดี๋ยวเดี๋ยววันหลังค่อยเอามาโชว์ใหม่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเสียงกับแสง ถ้าเกิดว่าคุณไม่มีไฟโดนัทไปนั่งอยู่ที่แสงธรรมชาติ อย่านั่งอยู่ใต้ไฟ นั่งในที่ที่แสงส่องเข้า อย่านั่งย้อนแสงแค่นั้นเองนะครับ จากนั้นเนี่ยต่อมาครับ TikTok เนี่ยมีคลิปวิดีโอที่ สามสิบ วินาทีก็ได้นะครับ ถ้า สิบห้าถึงสามสิบ วินาทีคือทำคลิปสะดุดตา สะดุดหู อ่า อย่างเช่นสมมุติว่าคุณบอลร้องเพลงเนี่ย เอาประโยคท่อนฮุกมาขึ้น เออเอาประโยชน์ท่อนฮุกมาขึ้น อันนี้คนก็จะโดนใจ แล้วก็ทำแบบสีหน้าท่าทางให้แบบ inspiration แบบสมมติร้องเพลงเศร้าก็เศร้าตามหืมคือศิลปินมันง่ายตรงหนึ่งคือมันมี attention อย่างหนึ่งนะ เวลาร้องเพลงแบบ เราทั้งสองก็เหมือนแบบก็ร้องแบบก็ทำสีหน้าไปด้วยคนชอบเลย แล้วก็ถ้าเกิดว่าโดยเฉพาะเราเป็นสายร้องเพลงนะ เราเนี่ยไอ้คลิปสิบห้า สามสิบวินาที ถ้าเราทำให้คนสะดุดหูสะดุดตาได้ เราทำตัวเหมือนเราเป็นตัวแทนใครสักคน อันนี้คนจะตามเร็วมาก หรือคลิปที่ทำกับข้าว เอาตัวช็อตที่ทำเสร็จแล้วมาขึ้นต้น แล้วค่อยเป็นช็อตที่ทำเข้าใจไหมครับ ใครทำกับข้าวอ่ะใครเป็นสายกับข้าว เอาช็อตที่ทำเสร็จแล้วมาขึ้นต้น ประมาณห้าวินาทีแรก นอกนั้นค่อยเป็นวิธีการทำหรือส่วนผสมสวัสดีบัตออน โอเคไหมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครเป็นสายอาหารนะครับ ถ้าเป็นสายเพลงให้เอาท่อนฮุกขึ้นมา สวัสดีครับบอสออน ให้เอาท่อนฮุกขึ้นมานะครับ ถ้าเป็นสายอาหารเอาอาหารที่ทำเสร็จแล้วขึ้นมาห้าวินาทีแรก อย่างเช่นคุณทำไก่อบ คุณก็หมุนจานไปเลยครับ หมุนจานห้าวินาทีช้าๆ ให้คนได้รู้สึกถึงแบบอาหารที่มันดูน่ากินขนาดนี้ แล้วคุณก็ค่อยบอกส่วนผสม อย่าบอกส่วนผสมอันแรกครับ บอกสิ่งที่มันเสร็จแล้ว สมองมนุษย์ชอบรู้คำตอบก่อน นี่ใช้หลัก Neuro Marketing ให้คุณเลยนะ ถ้าเป็นสายอาหารทำแบบนี้นะครับ คุณใช้เวลาเพียงแค่ สิบห้าถึงสามสิบ วิก็ได้แล้วนะครับ และ TikTok เนี่ยมันสามารถอัดคลิปเร็วสลับสั้นได้ หมายถึงเร็วสลับสั้นได้อะอย่างเช่นสมมติว่าคุณอัดคลิปเนี่ย แล้วก็กดหยุด สวัสดีครับทุกท่านนะครับ สมมติว่าคุณอัดคลิปเนี่ย โหมดปกติ แล้วคุณกดหยุด จากนั้นคุณอัดคลิปใหม่อีก คุณมาตั้งเป็นโหมดเร็วก็ได้ แล้วคุณอัดคลิปใหม่ตั้งเป็นโหมดช้าสลับกันก็ได้ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตอนที่คุณเนี่ยบอกส่วนผสมไม่จำเป็นต้องช้าครับ ตั้งเป็นโหมดเร็วได้ เพราะส่วนใหญ่เนี่ย คนอยากรู้ตอนที่มันทำนะครับ อืม เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็มาแจกสูตรอีกทีใต้คอมเมนต์ได้ อันนี้นะสำหรับถ้าเป็นสายอาหารนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นสายความรู้ล่ะทำยังไง สิบห้าถึงสามสิบ วินาทีแรก ปล่อยคีย์แพงไปเลย โดยที่ไม่ต้องมาชวนกดหัวใจกดติดตาม อันนี้สำหรับสายความรู้ สมมติกรณีที่คุณขี้อายกล้องอ่ะ หรือคุณแม่งขี้เกียจเสียเวลา เอาแค่ สิบห้าถึงสามสิบ วิพอ เอาแค่คีย์แพง สมมติสมมติ อันนี้เป็นวิดีโอป้านะ สมมติเป็นวิดีโอป้านะ โอป้าจะทำคลิป สิบห้า วิให้คุณดู ไม่ต้องกดหัวใจตัวติดตาม ไม่ต้องสวัสดี อันนี้ย้ำนะครับ คือมันมีบางคนสวัสดีครับ ไม่ต้องสวัสดี เข้าใจไหมครับ แล้วก็ไม่ต้องมาชวนกดหัวใจกดติดตามขนาดนั้น พอ เสียเวลานะครับ ถ้าเกิดคุณเป็นสายความรู้ สมมตินะ อันนี้เป็นคลิปวิดีโอ คุณกำลังเข้ามาที่วิดีโอป้า ถ้าวันนี้คุณอยากสร้างตัวตนให้ปัง เน้นปริมาณก่อน ค่อยเน้นคุณภาพ ถ้าคุณเน้นปริมาณก่อน ยังไงคุณก็ได้ แล้ววันนี้ปริมาณคุณเยอะพอหรือยัง จบ อ่ะใครเข้าใจครับว่ามันสั้นขนาดนี้เลย คนไม่ได้ต้องการเยอะใน TikTok คนต้องการคีย์แพง อาหารก็เช่นเดียวกันไอ้เพลงก็เช่นเดียวกันหรือความรู้ก็เช่นเดียวกันคนต้องการคีย์แพงเริ่มเลย นี่คือ TikTok ครับ อะไรก็แล้วแต่เริ่มเลยมันไม่เหมือนไลฟ์สดไงไลฟ์สดคุณยังสวัสดีได้ไลฟ์สดคุณยังทักทายคนดูได้ แต่คลิปต้องเริ่มเลย การชวนคนหัว การชวนคนกดหัวใจกดติดตามเสียเวลาเปล่าเสียเวลาคุณด้วยเสียเวลาคนฟัง วันนี้นะครับเขาชอบเขาก็กดแค่นั้นพอ เห็นไหมสั้นดีแพงสะดุดเห็นไหมแค่นี้เองเหมือนที่พี่ออยลี่เมมให้น่ารักจังเลยเมมให้ด้วยสั้นแพงสะดุด <laughs> นึกว่าอ่านอ่านเป็นคำว่าลิ้นสั้น <laughs> เอออ่านเป็นคำว่าลิ้นสั้นพี่ออยนะ คือวันนี้มันแค่นี้เองหรือยกตัวอย่างเช่น อ่าเข้าใจไหมอ่ายกตัวอย่างอะไรอีกดีอ่ะถ้าเป็นความรู้ใช่ไหม อ่ะยกตัวอย่างสมมติโอป้าทำคลิปสั้นแล้วกัน อย่าเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นเวลาที่คุณสร้างตัวตนใหม่ๆเพราะว่าคุณยังชั่วโมงบินน้อยอยู่วันนี้คุณก็แค่ดีขึ้นวันละหนึ่งเปอร์เซ็นต์ใครคิดว่าดีขึ้นพิมพ์เลยดีขึ้นจบ แม่งเอ้ยสั้นขนาดเนี้ยแต่มันถึงใจไง แสดงว่าคลิปเนี่ย สิบห้าถึงสามสิบวินาทีทำยังไงจะเป็นไวรัล มันมีพลังงานสูง มันสะดุดหู หรือมันสะดุดตาบางอย่าง อืมใครเข้าใจครับ ใครเข้าใจพิมพ์เข้าใจโหสงสัยเมื่อวานนอนพลิกเยอะนะครับ เส้นยึด <laughs> เอออ่ะใครเข้าใจพิมพ์เข้าใจครับโอป้าเป็นคนชอบนอนขดมั้งมันเลยแบบ เส้นเส้นพลิกบ่อยๆนะครับใครเข้าใจพิมพ์เข้าใจครับโอ้คีย์แพงมากเลยเช้าวันนี้ นั่นแหละครับการทำที่ทำคลิปสั้นใน TikTok สำหรับคนที่เป็นมือใหม่ ไม่ต้องทำยาวก็ได้นะครับ สั้นๆแต่เป็นไวรัลก็พอแล้ว <laughs> เออนะคือบางทีบางคนอาย ขอบคุณครับพี่นี่นะครับบางคนอายนะครับขี้อายก็คุณทำจากสั้นๆก่อนนะครับอ่ะใครจำคีย์แพงข้อแรกได้พิมพ์สรุปให้เพื่อนหน่อยครับข้อที่หนึ่ง อ่า คุณทำสั้นๆแต่สะดุดตาสะดุดหูจบ ใช้แสงและเสียงให้มันโดนไม่ใช่ว่าแบบแสงแบบสวัสดีค่ะ <laughs> มันอยู่ในถ้ำนะครับโอเคไหมไม่ต้องสวัสดีไม่ต้องกดติดตามข้อต่อมาครับการปั้นตัวเองใน TikTok เนี่ย เจ็ดวินาทีแรกต้องหยุดคนดู นะเจ็ดวินาทีแรกต้องหยุดคนดูหมายความว่า อย่างที่บอกเมื่อกี้ครับไม่ต้องสวัสดีย้ำนะครับไม่ต้องสวัสดี การสวัสดีคือคนเนี่ยคือคือถ้าเกิดว่าคุณสวัสดีก่อนในคลิปวิดีโอ คุณถูกลูกค้าคุมเกมแล้วครับ เจ็ดวินาทีแรก no สวัสดี no กดหัวใจกดติดตาม สวัสดีครับพี่นุ้ย อย่าเอาจากลูกค้า แต่ให้ลูกค้าออกไปก่อน ให้คุณค่าล่วงหน้าออกไปก่อน คำว่าให้คุณค่าล่วงหน้าคืออะไรครับ ถ้าวันนี้คุณบอก สวัสดีครับโอป้าอีสานนะครับ โอ้โห คนที่มี follow แบบเป็นล้านวิวเลยครับ แล้วโอป้าจะมาช่วยคุณทำ TikTok เก่งขึ้น ก่อนไปอย่าลืมกดหัวใจกดติดตามนะครับ เฮ้ยกูละเหนื่อยใจกับมึง <laughs> เคยเป็นไหมครับ โอป้านี่เหนื่อยใจกับคลิปแบบนี้มาก กูไปเลย มึงสอนดีก็ช่างกูไปดีกว่า ตอนที่โอป้านี่หัดทำ TikTok ใหม่ๆนะครับ อยากเรียนรู้มากเลย แต่รำคาญมากเลย มีนะมีคนดังหลายคนสอนตอนที่โอป้าเข้ามาใหม่ๆ อยากเรียนมากเลย แต่มึงจะพูดสักทีได้ไหมกูรีบ คุณต้องเข้าใจว่าเวลาคนมันอยากรวยมันรีบไหม ใครคิดว่ารีบพิมพ์รีบ เอาจริงๆ คุณอยากทำช่อง TikTok เป็นเร็วๆอ่ะ คุณอยากรวยอ่ะ คุณรีบไหม ใครรีบพิมพ์รีบเลยครับ จริงกว่าจะเข้าเรื่อง มีมีมีคนดังมากด้วยแล้วแบบดูดีหล่อด้วย กูไม่เข้าแล้วกูเบื่อ มึงกดหัวใจกดติดตามเนี่ยมึงนานเกินไป รีบ คือตอนนั้นเนี่ยโอป้าก็แบบปกติทำอาหารใน TikTok เฉยๆใช่ป่ะ แล้วก็ต่อยมวยเฉยๆ แต่พอเราอยากจะทำความรู้ทำยังไงวะทำไม่เป็นน่ะ แล้วก็ดูเอสติสอะไรก็ไม่เป็นนะแต่ก่อน เฮ้ยกูรีบ มึงช่วยบอกกูได้ไหม แล้วโอป้านะก็แบบตอนแรกก็แบบอุ้ยสอนเทคนิคดีจัง แต่พอเราจะไปไล่ดูฟังให้ดีนะ เวลาคุณชอบใครสวัสดีครับพี่ซูซี่ เวลาคุณชอบใครคุณเป็นเหมือนโอป้าไหม รู้สึกว่าคนนี้สอนดีจัง ก็เลยอยากจะไล่ไปดูคลิปอื่นๆด้วย อ่า ก็เลยก็เลยอยากจะไปไล่ดูคลิปอื่นๆด้วย ปรากฏว่าพอไล่ดูคลิปอื่นๆ ไอ้อ่ะสมมติเราไล่ดูมันสิบคลิปเนี่ย อย่าลืมกดหัวใจกดติดตาม มึงรวมกันได้ห้านาทีแล้วนะมึง โอป้าตอนแรกก็ดูคนคนนี้นะ สอนดีมากเลย ประมาณห้าหกคลิป พอห้าหกคลิปปุ๊บ มึงกดหัวใจกดติดตามทุกคลิปเลยกูไปก่อนเด้อ กูไปฟังคนอื่นดีกว่า จริงๆ เขาเก่งมากเลยนะ เขาดังมากใน TikTok แล้วก็ในช่องทางอื่น คือเขาก็เป็นแบบ ไม่ใช่แบบอาราเล่อะเขาเป็นมือแบบมืออาชีพเลยนะครับ แล้วเขาก็มีแบบ partner ดังๆเยอะนะครับโอป้าไม่ไม่กดเลย คือรำคาญอ่ะ คือเก่งนะ แต่ว่าแบบกูไปก่อนเด้อมึงเด้อ <laughs> คือคุณอย่าให้ลูกค้าเนี่ยเสีย ลูกค้ารู้สึกเสียช่วงเวลาดีๆของตัวเองไป เพราะฉะนั้นเนี่ยเจ็ดวินาทีแรกคุณอย่าอย่าลีลา <laughs> ภาษาบ้านโอป้าเนาะโอป้าใช้ภาษาตรงๆนะพี่นะ อย่าลีลาครับ ให้คนเขาได้จากคุณ คุณทำให้เขาติดหนี้คุณครับ คุณทำให้เขาติดหนี้คุณก่อน คุณให้คุณค่าล่วงหน้าไปแล้ว คุณให้สิ่งที่เรียกว่าการติดหนี้ ติดหนี้คืออะไร ถ้าคุณอยากปั้น TikTok ให้ไวเนี่ยคุณต้องหนึ่งสองสามสี่ห้า เขารู้สึกติดหนี้คุณแล้วป่ะ การติดหนี้แล้วได้ประโยชน์ที่มากพอจะทำให้คนกดหัวใจกดติดตามกดแชร์เอง ในจบวิดีโอสวัสดีครับพี่พัฒน์ ใคร get ข้อนี้พิมพ์ get ครับ ไม่จำเป็นต้องขอร้อง การสร้างตัวตนไม่ใช่การขอร้องว่ะ เออ ทำให้เขาติดหนี้คุณก่อนด้วยการที่มึงไม่ต้องไปขอเขากดหัวใจกดติดตามเออพอเลย ขนาดเขาดังมากนะคนนี้ไม่ใช่ครูกิ๊กก๊อกด้วยนะครับเป็นครูแบบมืออาชีพเลยเป็นแบบดังมากใน Facebook ก็ดังคือเขาไม่ได้ดังแค่ในนี้นะ แต่โอป้าแบบกูขี้เกียจฟังมึงแล้วเนี่ยมึงกดหัวใจกดติดตามคือพี่สมมติพี่อยากเรียนทำ TikTok ใช่ป่ะ พี่อยากได้เนื้อหาไปเลยอ่ะพี่ก็เลยจะมาย้อนเขาดูย้อนหลังอ่ะห้าคลิปสิบคลิปใครเป็นพิมพ์เป็นคุณชอบใครบางคนคุณไปย้อนดูเขาห้าคลิปสิบคลิปเพื่อจะให้ทำเป็น ปรากฏว่ามันขอหัวใจเยอะเกินไปไหม คือแบบขอเยอะเกินไปอ่ะ จนลูกค้ารู้สึกเสีย ถามว่าถ้าลูกค้าจะฟังคุณอย่างมากก็ไม่ก็ไม่เกินห้าคลิปอ่ะเขารู้สึกเสียเวลาแทนตอนแรกมันก็ดีหรอก สามสี่ คลิปพอเริ่มห้าคลิปหกคลิปจะไปถึงสิบคลิปลูกค้ารู้สึกเสียเวลา คุณติดหนี้ลูกค้าแทนครับและลูกค้าอาจจะกดยกเลิก follow คุณไปก็ได้รำคาญไม่ต้องเห็นมึงอีก <laughs> จริง จริงๆเป็นใช่ไหม เราอย่าสร้างความรำคาญให้คนอื่นตอนที่เราเปิดคลิป ถ้าเป็นไลฟ์สดคุณอยากสวัสดีสวัสดีได้เพราะมันเป็นแบบมันใช้เวลานานได้โอเคไหม ถ้าไลฟ์สดอยากสวัสดีสวัสดีได้ไม่เป็นไรแต่คลิปมันไม่เหมือนกัน คอนเซปต์ของแพลตฟอร์ม TikTok คือ คลิปสั้น ขยันสะดุดตาเออขยันสะดุดหู นะครับอ่าเขาแนะนำให้ทำใช่ครับต้นฉบับเราผิดเองแค่นั้นเองพี่นัทใช้เป็น ผ่านแล้วผ่านไปไม่เป็นไร เพราะว่าจริงๆเนี่ยต้นฉบับที่ผิดมันมีเยอะ ถามจริงอายกตัวอย่างคุณไป YouTube เหมือนกัน คุณค้นหาคำบางคำใน Google แล้วมันไปเด้งที่ YouTube แล้วคุณเจอคลิปที่แก้ปัญหาคุณได้ ติดตามเขาไหมครับ เออคุณกดติดตามเขาไหมถ้ามันมีประโยชน์ใครคิดว่าใช่พิมพ์ใช่อาจารย์ไฟสวัสดีค่ะแหม สวีทหวานอิจฉานะอาจารย์นะลงเข้าไปนะ <laughs> สวีทหวานนี่โหเพื่อนๆเป็น เอฟ ซี อาจารย์ไฝเยอะเลยนะคะเออชื่นชมชื่นชมชอบดูอาจารย์ไฝรักกัน <laughs> น่ารักนะครับชอบชอบไปตามอาจารย์ไฝได้อาจารย์ไฝขาย บิวตี้นะครับอาหารเสริมนะครับมีอาหารเสริมความงามนะครับขายดีด้วยนะครับใครอยากได้รางวัลดีๆก็ไปตามอาจารย์ไฝหรือใครหาธุรกิจออนไลน์ไปตามอาจารย์ไฝได้นะ อ่าใช่แล้วถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยแพลตฟอร์มนี้ต้องการการ เชื่อมต่อที่เร็วที่สุด อ่าขอบคุณค่ะนะคะแพลตฟอร์มนี้ต้องการการเชื่อมต่อที่เร็วที่สุด ยิ่งคุณ connect คนดูได้เขายิ่งชอบ คำถามต่อมาแล้วเราจะเอาอะไรมาพูดใครติดตรงนี้พิมพ์ติดครับ แล้วเราจะเอาอะไรมาพูดในคลิปดีคะโอป้า อ่ะใครติดตรงนี้พิมพ์เลยครับว่าติด เราจะเอาอะไรมาพูดตรงนี้ดีคะโอป้า คือกูก็อยากพูดแล้วรู้แล้วว่ามันต้องเชื่อมเร็วแต่กูไม่รู้จะพูดอะไรแล้วโอป้า <laughs> พี่นีหัวพี่นีหัวแข็งไม่เคยโอเคใครมาแล้วนะครับแล้วตื่นรู้ตรงไหนแชร์ไปให้เพื่อนด้วยนะครับไม่มี save นะไลฟ์สดตอนเช้าเราไม่มี save นะครับ เป็น special live สำหรับคนที่ให้เวลากับช่องโอป้าอีสานนะครับเพราะว่าเราอยากจะทำ special แบบเร้าใจให้กับคุณนะครับอย่าลืมกดแชร์ไปติดค่ะ สวัสดีครับลองบอกโอป้าได้ไหมครับ ตั้งแต่เด็กเนี่ยมีเรื่องอะไรที่คุณคิดว่าคุณเจ๋งขอหนึ่งเรื่องครับตอนเด็กคุณคิดว่าคุณเจ๋งเรื่องอะไรหนึ่งเรื่องอ่านเดี๋ยวโอป้าช่วย support คุณสวัสดีครับพี่ N N แท็บ โชคดีที่ได้มาเจอยินดีครับพี่นี่อ่าเพราะฉะนั้นนะครับบอกเลยครับว่า คุณเจ๋งอะไรอ่าบอกโอป้าที่ตอนเด็กเจ๋งอะไร ตอนเด็กโอป้านะแต่งกลอนโหเก่งจังเลยพี่ลุง โอ้แต่งกลอนสวัสดีครับพี่อะไรนะพรพิมลออนไลน์นะครับ อ่ะอย่าลืมอย่าลืมพิมพ์ชื่อเล่นให้หน่อยนะครับเผื่อบางทีแบบสะกดชื่อบางท่านผิดต้องขอไปนะครับอ่ะพิมพ์ชื่อเล่นให้หน่อยเต้นเห็นไหมพี่จอยเต้นโอ้ยพี่จอยดูไม่เหมือนจะเต้นเลยนะตอนเด็กๆเต้นเหรอ อย่างโอป้าตอนเด็กๆนะ ชอบเตะฟุตบอล คือชอบเล่นกีฬาผู้ชายตั้งแต่เด็กชอบเตะฟุตบอล คือเล่นกีฬาทุกชนิดนะแทบจะเกือบทุกชนิดเยอะเลยเทนนิสตีเป็นนะครับปิงปองเล่นเป็นแบดมินตันทำเป็นว่ายน้ำเป็นฟุตบอลเป็นชกมวยเป็นเทควันโดเป็น สายดำนะจ๊ะ วาดรูปเก่งสวัสดีครับผู้นำตลอดนะครับเออแบบทำเป็นเยอะไงคือแบบแต่ก่อนก็แบบอยู่กับผู้ชายนะครับแล้วก็แบบว่าแบบเพื่อนผู้ชายอย่างเงี้ยนะครับอุ้ยรำไทยโอป้าก็เคยรำแต่รำไม่เก่ง เรื่องแบรนด์แบบบ้องบ้องได้ครับถ้าเราเป็นคนแบบสไตล์บ้องบ้อง เราก็อาจจะลองดูซิว่า ไอ้ความเก่งในวัยเด็กของไอ้เจ้าเด็กคนนั้นเนี่ยมันทำอะไรได้บ้างในวันนี้คิดเลขเร็วโอ้โหเก่งมากเลยพี่นีอ่ะแล้วคราวนี้มาขยายครับขยายความเก่งคุณตอนที่คุณเรียนมหาลัย คุณแม่งเด่นเรื่องอะไรอ่ะ บางคนบอกเด่นเรื่องโปรยเสน่ห์ผู้ชายได้ครับตอนคุณเรียนมหาลัยคุณเด่นเรื่องอะไร พาคุณขึ้นคุณขึ้นสู่วัยสาวแล้วนะครับคราวนี้เปลี่ยนจากเด็กมาเป็นวัยสาวนะเมื่อกี้คุณบอกคุณแต่งกลอนใช่ป่ะ เออบางคนเก่งอ่ะแต่งกลอนคิดเลขเร็วโอป้าวาดรูปเตะฟุตบอลตีเทนนิสเก่งมากนะครับแบดมินตันเนี่ยใช่ย่อยนะจ๊ะเตะฟุตบอลไม่ใช่แบบเตะแบบกิ๊กกักนะคะตีวอลเลย์บอลได้ด้วยนะครับวอลเลย์บอลได้ด้วย อ่าขายของเก่งด้วยตั้งแต่เด็กเล่นละคร โว้ วาดดีไซเนอร์บางคนบอกเล่นตุ๊กตากระดาษก็ได้นะ บางคนเนี่ยตอนเด็กอ่ะเล่นตุ๊กตากระดาษโตมาเป็นดีไซเนอร์ก็มีเป็นดีไซเนอร์นะครับเก่งไง นะครับคราวนี้เนี่ยพอคุณเข้ามหาลัยอะไรมันโดดเด่นครับ หรือคุณเรียนวิชาอะไรก็ได้ อ่าคุณโดดเด่นอะไรหรือคุณเรียนวิชาอะไรแล้วคุณรู้สึกชอบมันก็ได้ หรือตอนที่คุณเรียนมหาลัยคุณทำอาชีพเสริมอะไรอย่างเช่นโอป้าไปแจกใบปลิวตอนที่โอป้าอยู่มหาลัยนะโอป้าก็เรียน เอ ยู เอ เรียน graphic design นะครับ สวัสดีครับพี่จินะครับโอป้าเรียน graphic design นะครับ แล้วก็เรียน เอ ยู เอ นะครับ แล้วก็เรียนโฆษณากับนักโฆษณาจริง ๆ เลยในวงการนี่แหละนะครับ Advertising Art Director เลยนะครับ เก่งการเข้าหาคนได้ครับ แล้วโอป้าก็เก่งเล่นกีฬาบาสเกตบอลอะแสดงว่าถ้าเกิดว่าโอป้าเล่นกีฬาบาสเกตบอลดังนั้นโอป้ามีความแข็งแกร่งทางด้านความคิดจิตใจถูกไหมมีความแข็งแกร่งด้านร่างกาย ถามว่าวันหนึ่งโอป้าออกมาเป็นเทรนเนอร์ได้ไหมครับ ในด้านออกกำลังกายได้นะ เพราะโอป้ามีความรู้เรื่องนี้ด้วยนะครับ เพราะว่าเราก็เป็นนักกีฬามาตั้งแต่สมัยม สาม เลยเป็นนักกีฬาด้วยนะครับ อ่าเก่งการขายเห็นไหมพี่นกบอกเก่งการขายเห็นไหมอ่าคราวนี้มาถึงวัยทำงานครับอ่ามาถึงงานละ วัยทำงานนะครับ หน้าจอหายแป๊บนึงนะครับ หน้าจอค้างสักครู่ อ่ะโอเคนะครับ คราวนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าวันนี้วัยทำงาน คุณทำงานเกี่ยวกับสวัสดีครับเคสนะครับวัยทำงาน คุณทำงานเกี่ยวกับอะไร แล้ว skill อะไรที่คุณได้จากงาน อย่างเช่น โอป้าเป็น skill ขายครับ โอป้าบริหารคนตั้งแต่อายุยี่สิบสองปีเป็นผู้บริหาร แล้วก็มี skill การขาย ขายซิม ขายเครื่อง อ่าขายดีล ขายดีลธุรกิจเนี่ย อย่างเช่นสมมติว่ามีคู่ค้าเนี่ยต้องมาติดต่อเรา เพื่อจะเอามือถือเข้ามาขายในร้าน ดี แท็ก Center เราก็ต้องมีการตรวจสอบ มีการคุยดีลธุรกิจการจัด event marketing อันนี้เป็นต้น ดูแลทีมงาน จัดเอ่อ Golden Vacation จัดอีเวนต์ต่างๆนี่อุถนัด เห็นไหมครับ เริ่มเห็นแล้ว มีใครในที่นี้เริ่มเห็นความเก่งตัวเองแล้วครับ โอ้ การขายผู้นำทีม เก่งการถ่ายทอดสอนงาน เก่งมากเลยพี่ลุง ทักษะอะไรที่งานมันให้กับคุณครับ ไหนลองเอาสามอย่างมารวมกันขอบคุณครับพี่ซูซี่ ไหนลองเอาสามอย่างมารวมกันสิวัยเด็ก มหาลัย หรือบางท่านอาจไม่ได้จบมหาลัยก็เป็นวิทยาลัยหรือม หกได้นะครับ วัยที่คุณเรียนเนี่ยกับอาชีพการทำงาน ใครเริ่มเห็นแล้วครับว่าตัวเองมี พิมพ์เลยครับว่ามี คุณไม่ได้ไม่มีทรัพยากร คุณแค่ไม่มีสภาวะที่จะใช้มัน